ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงทองคำบริสุทธิ์ ยักษ์ยังร้องโห อำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงทองคำบริสุทธิ์ต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา และท่านจะทำอะไรก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาแบบนี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สังเกตในโชคชะตา ยักษ์ยังตกใจว่าดวงของท่านใช่ธรรมดา ดวงชะตาของท่านบริสุทธิ์จริงนะผมทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์ใครๆก็อยากได้ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา นะครับ The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านมีคันนะผมลื่นเริงสังสรรค์ มีการแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี มีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขา เอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษ ราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่ ท่านจงสร้างคุณงามความดีเข้าไว้ ทองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทองคำบริสุทธิ์เปรียบเสมือนอะไรได้บ้าง ก็เปรียบเสมือนศีลห้านี่แหละครับ ครับข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ข้อสองไม่ลักทรัพย์ ข้อสามไม่มีกิ๊ก ข้อสี่ไม่พูดปด ข้อห้าไม่ดื่มเหล้า นับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าข้อเปรียบเสมือนข้อละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วท่านล่ะ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คอมเมนต์บอกกัน ครับผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิด คนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภดวงนี้เตรียมตัวได้เลย ครับผมใครๆก็รักใครๆก็หลงก็ทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ท่านชอบหรือไม่ แต่ว่าถ้าท่านเหลือสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครจะอยู่ด้วย นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบอยู่ในศีลธรรมข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ข้อสองไม่ลักทรัพย์ข้อสามไม่มีกิ๊กข้อสี่ไม่พูดปดข้อห้าไม่ดื่มเหล้า นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่มีดดาบล้อมรอบยิ่งใหญ่เกรียงไกร ถึงแม้อุปสรรคหมู่มารก็ทำอะไรท่านไม่ได้ โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งดบุญไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ท่านจะได้ปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรนะผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ถึงเวลาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาก็ท่านดวงทองคำบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าท่านไม่ไม่บริสุทธิ์หรอครับ เอาเช็คด่วนครับผมอำนาจบุญบารมีวาสนา
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือน เส้นทางแห่งความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลง การก้าวเข้าสู่เดือนนำมาซึ่งพลังงานใหม่ และโอกาสอันน่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีเมษดวงดาว ได้จัดวางตำแหน่งในรูปแบบที่เอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนา และการเติบโตในหลากหลายด้านของชีวิตมาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้ ด้านการงานและอาชีพ เดือนนี้ถือเป็นจังหวะทองของชาวราศีเมษ ในด้านการงานดาวอังคาร เจ้าดวงชะตาของคุณโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สร้างพลัง และความมั่นใจในการทำงานคุณจะพบว่าตัวเองมีความกระตือรือร้น และมีไฟในการทำงานมากเป็นพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในการแสดงความสามารถอาจมีโปรเจกต์สำคัญ ที่ได้รับมอบหมายหรือได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำทีมนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ตัวเอง และสร้างผลงานที่โดดเด่น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ ที่น่าสนใจการเจรจาธุรกิจ จะราบรื่น และมีโอกาสได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าเชื่อถือ ข้อควรระวัง ในช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงาน ควรใช้สติ และความใจเย็นในการแก้ไขปัญหา ด้านการเงินและการลงทุน ด้านการเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดี ส่งผลให้มีโชคลาภและรายได้พิเศษเข้ามาโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือน การลงทุนในช่วงนี้ควรทำด้วยความรอบคอบแม้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ก็ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจการวางแผนการเงินระยะยาวจะเป็นประโยชน์มากในอนาคต สำหรับธุรกิจค้าขาย ยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีและความงาม ลูกค้าประจำจะกลับมาใช้บริการมากขึ้น มีโอกาสได้ขยายฐานลูกค้าใหม่ผ่านช่องทางออนไลน์ ควรเตรียมสต็อกสินค้าให้เพียงพอเพราะอาจมีออเดอร์เข้ามามากกว่าปกติ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในด้านความสัมพันธ์ และการทำงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือได้รับโอกาสในการย้ายที่ทำงานที่ดีกว่าเดิม ด้านความสัมพันธ์คนโสดมีโอกาสพบคนพิเศษ ในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะจากการแนะนำของเพื่อนหรือในงานสังคมสำหรับคนที่มีคู่แล้ว จะได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันมากขึ้น การเดินทางในเดือนนี้จะมีความสำคัญอาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการพักผ่อน ซึ่งจะนำมาซึ่งประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ คำแนะนำพิเศษสำหรับชาวราศีเมษ หนึ่ง ควรใช้พลังงานที่มีอยู่อย่างเต็มที่ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สอง ระวังเรื่องการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจควรใช้เหตุผลประกอบการพิจารณาเสมอ สาม ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเพราะตารางงานอาจจะค่อนข้างแน่น สี่ เก็บออมเงินสำรองไว้บ้างแม้จะมีรายได้ดี ห้า ให้เวลากับครอบครัวและคนรักมากขึ้น สิ่งที่ควรทำในเดือนนี้ การทำบุญและการช่วยเหลือผู้อื่นจะส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณ ควรหาโอกาสทำกิจกรรมเพื่อสังคม หรือช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า การพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคต สรุป เดือนจะเป็นเดือนแห่งโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีเมษ ทั้งในด้านการงานการเงิน และความสัมพันธ์แม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ตามที่ตั้งใจ จงเชื่อมั่นในตัวเองและใช้พลังงานบวกที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณขอให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะเติบโตไปพร้อมกับโอกาสที่เข้ามา ในเดือนนี้ชาวราศีเมษพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตทางด้านความสัมพันธ์ยังมีในสำคัญด้วยอิทธิพลของดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สร้างความมั่นคงทางอารมณ์ ทำให้คุณมีความชัดเจนในความต้องการของตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องความรัก สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่ครองแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะก้าวเข้าสู่ระยะใหม่ ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การสื่อสารระหว่างคุณและคู่ครองจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณจะรู้สึกเข้าใจและเข้าถึงความรู้สึกของคู่ครองได้ดียิ่งขึ้นแม้ในบางครั้งอาจมีความเห็นที่แตกต่างกันแต่ด้วยพลังงานนอที่สมดุลของดวงดาวจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความขัดแย้งได้อย่างสร้างสรรค์เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการวางแผนครอบครัวหรือการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆร่วมกันความสัมพันธ์ของคุณจะแอ นนแฟนขึ้นผ่านการร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคและการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน ส่วนชาวราศีเมษที่โสดดวงความรักของคุณกำลังอยู่ในช่วงที่น่าตื่นเต้นด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรผ่านตำแหน่งแห่งความรักทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนมากเป็นพิเศษ ในเดือนนี้คุณจะได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ที่น่าสนใจผ่านการทำงาน หรือกิจกรรมทางสังคมมีโอกาสสูงที่คุณจะได้พบกับคนที่ถูกใจ และมีความสนใจคล้ายคลึงกันอย่างไรก็ตามดวงดาวแนะนำให้คุณใช้เวลาทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจหรือด่วนสรุปเพราะความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยเวลาในการบ่มเพาะ นอกจากนี้ในช่วงกลางเดือนจะมีพลังงานพิเศษที่ส่งเสริมให้คุณกล้าแสดงออกถึงความรู้สึกมากขึ้น หากคุณมีใครที่แอบชอบอยู่นี่อาจเป็นโอกาสดีที่จะเปิดเผยความรู้สึกของคุณแต่ควรทำ ด้วยความจริงใจ และเป็นธรรมชาติอย่าสร้างความกดดันให้กับตัวเองหรืออีกฝ่ายมากเกินไป ในช่วงปลายเดือนดวงดาวแนะนำให้คุณใส่ใจกับการดูแลตัวเองทั้งร่างกาย และจิตใจ การทำ กิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดเช่นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการทำงานอดิเรกที่ชื่นชอบจะช่วยเสริมพลังงานด้านบวกให้กับคุณทำให้คุณพร้อมที่จะเปิดรับความรักและโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต โดยสรุปแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมษ ในด้านความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดขอเพียงคุณเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลง และจัดการกับความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจ และความเข้าใจความรักของคุณจะเติบโตและงอกงามอย่างสวยงาม